ครับสิทธิพิเศษเป็นอมยิ้มอมยิ้มมิ้นนะครับ โอ้โหถ้าที่ผมพูดจากใจก็จะคงเป็นเหมือนคนไร้บ้านนะครับ
กดวิทยุแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงมาละอะไรวะ
อันนี้ไง ตั้งใจฟัง คุณติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ต้องสาปและเต็มไปด้วยความผิดปกติ หากคุณต้องการออกไปจับความผิดปกติด้วยกล้องของคุณแล้วไปที่ลิฟต์ซะ หากคุณพลาดความผิดปกติลิฟต์จะผิดพลาดและพาคุณกลับไปที่ชั้นสูงสุด โปรดทราบว่าอาจมีสัตว์ประหลาดซุ่มซ่อนอยู่ขอให้โชคดี เอาล่ะ
เสียงโคตรไอ้นี่เลยครับ
เอาละนะทุกคนเราก็จะ
คนน่ากลัว
เขาก็จะเริ่มกันถ่ายกันนะครับตอนนี้เราก็จะมี เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเด็กผู้หญิงโฟกนะครับแต่นะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อแล้วก็มีเด็กผู้ชายตัวใหญ่อ้วนตุงนะครับคุณรามนะครับวันนี้
ดีครับผม
อ๋อส่วนผมนี่เป็นใครวะ ช่วยบอก
คุณเป็นผู้ชายที่หล่อมากเลย
โอ้โห อ๋อผมแสดงว่าผมเป็นคนที่หล่อมากในนาทีนี้นะเราก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ
<laughs> กูอยากถ่าย
เดี๋ยวครับประตูนี้ไปไหนครับเนี่ย
ประตูนี้ก็ออกจากห้องไงครับ
ประตูนี้เปิดไม่ได้
ไปไม่ได้ ผมลองแล้ว เราต้องจำนะว่ามีสิ่งที่ปกติเอ้าถังขยะใหญ่โอ้จบแล้วไปขึ้นลิฟต์ทุกคน
บัลเลอร์เลย
เอาออกมาเจอเลยเหรอครับเนี่ย
easy easy ใช่ครับออกมาเจอเลยครับ
อย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ
กดลิฟต์ขึ้นครับ อุ๊ยวันนี้มา3คนแล้วมันรู้สึกติดเทรน
รู้สึกไม่กลัว
รู้สึกกลัวกว่าเดิมครับ
ทำไมเราไม่เปิดไฟครับผม
กลัวว่าต้องได้วิ่งไปชุบ2คนที่เหลือแล้วมันจะทำให้ผมนั้นอึ้ง ไม่น่าจะมีตัวอะไรนะเรา let's go กันดีกว่า
Let's go
ตู้มีอยู่แล้ว จำได้ตั้งแต่พาที่แล้ว เปิดไมค์ทุกคนด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนอยู่ตรงไหนนะครับ อุ้ย
ครับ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 
อุ้ย ตอนนี้
เฮ้ยผมเห็นคนวิ่งไปทางขวา
เฮ้ย
อะอะไรนะ
มีผู้หญิงวิ่งไปทางขวาเมื่อกี้ไปทางพวกคุณอ่ะ
ผู้หญิง ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
วิ่งตัดหน้าผมไปอ่ะ
ผู้หญิง
ผมไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
อันนี้นับเป็นความผิดปกติหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วใครมันก้องเก้งก้องเก้งอะไร
ความผิดปกติบางทีมันก็เกิดขึ้น โอเคครับมีสิ่งผิดปกติ
เนี่ยเมื่อกี้มันมีผู้หญิงวิ่งผ่านไปทางนี้
มีสิ่งผิดปกติครับทุกคนขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปกันทุกทิ้ง
<laughs> อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ไป เลข7จะต้องกลายเป็นเลข6
แต่เขาบอกให้เรา อัดกล้องด้วยใช่ไหมอัดไง
ก็กดคลิกขวาคลิกซ้ายครับ แล้วแต่คุณจะกดแล้ว
แล้วถ้าอัดไม่ทันนี้ต้องขึ้นไหม
ฮะ อุ้ยเลข 6 แต่ห้องมันสีแดง
อัดไม่ทันนี่ต้องขึ้นลิฟต์ไหมอะ โอ้ยลิฟต์แดง
ห้องแดง
ลิฟต์แดงนี่ปกติหรือเปล่าครับ
อุ้ยชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไม่ปกติ
ชิบหายแล้วผม อันนี้
แต่ว่าเรากดอัดไม่ทันอ่ะ
สีแดงปกติครับสีแดงปกติแต่มันจะมีผีผู้หญิงมา ซึ่งผมดันไปถ่ายเจอจบแล้ว มายังวะ
ซ่อนได้คนเดียวเหรอ
ซ่อนในคนเดียวครับเอ้ยซ่อนในหลายคนอยู่ครับ
ชิป
ฮัลโหลอุ้ยเสียงใครเคาะ
มีคนเคาะประตู
ใครเขา ไม่ใช่ผีปกติแน่นอน
เสียงคนเดิน
เอาคุณโฟก <laughs> คุณมาอยู่ในตู้ผมเลย
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย โดนหลอกกันแล้วชิบหายแล้ว ออกดีกว่า
ผมรอดไหมเนี่ย
น่าจะรอดอยู่นะครับตอนนี้
โดนผู้หญิงไล่
เฮ้ยวิ่งก่อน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 
เมื่อกี้มีผู้หญิงผมยาว
เข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อนเข้ามาจะทันใครอ่ะล่าใครก็เข้าตู้ก่อน แต่เราต้องหาสิ่งผิดปกติอยู่ อุ้ย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ชิบหายแล้วมันไล่ผม
เกย์หรือเปล่าครับเนี่ย
เอาโอ้โหย โดนหักคอต่อหน้าเลย
ไอ้ยต่อหน้าครับ
ช่วย
ต่อหน้าฮัลโหล
ผมด้วย ช่วยผมด้วย
เราต้องทำยังไงครับ
ได้โปรด
เราต้องทำไงต่อคุณโฟ
ช่วยผมที ผมกำลังจะ
ผมไปช่วยเองผมไปช่วยเองผมไปช่วย
ผมเห็นดาว
ทำใจดีไว้ทำใจดีไว้นึกถึงหน้าครอบครัวไว้ทำใจดีไว้นายต้องไม่ตายนายต้องไม่ตาย
ซินโดรม โอ้แม่ครับ
พูดเยอะจังว่าใครตายจริงไหมเนี่ยหนังจีนนะเนี่ย
ผ มรักแม่ครับ ลาก่อนทุกคน
เฮ้ยมันมาข้างหลังมันมาข้างหลังอยู่ข้างหลังคุณโฟกฮัลโหล
อุ้ย ชิบหายแล้วโอ้ my god
มันยืนนิ่ง
คุณโฟกนี่ไป
ผมเห็นละ โชคดีนะโชคดีโชคดี
คุณลามคุณโฟกช่วยผมด้วย
ไปแล้วไป
ช่วยด้วย
แล้วออกยังไงก่อนออกจากตู้ยังไงเนี่ย
สักคน กด E กด E ออกอีกทีนึง
กด E ครับกด E
ยังไม่มาครับคุณโฟกยังไม่มาครับ เร็วครับเร็วครับเร็วครับ
หายใจเข้าลึกไว้
ใกล้แล้ว
ทุบเร็วๆ
โอเค
ชุบยังไงวะ
ใกล้แล้ว
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ไปดูรอบทางได้เลย
ก็แล้วก่อนโอ้ยเฮ้ยไม่
ให้มันมา
มันมาแล้ว โอ้ยชิบหายแล้วกูเข้าตู้ก่อน ไปอยู่แล้ว
เข้าด้วยเข้าด้วย
เอา
ไม่มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่
เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วตอนนี้ต้องรีบหาสิ่งผิดปกติด่วนเลย
เดี๋ยว มันกดเปิดไมค์แช่ได้ไหมอ่ะ
ได้กด V ครั้งหนึ่ง
ผมขี้เกียจกดว่ะ
กดค้างไว้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็พูดคุยกันตลอดแล้ว
เดี๋ยวผม แสดงว่าผม ตั้งผิดว่ะเดี๋ยวผมตั้งก่อนใหม่ก่อน
โอเค ไม่มีสิ่งผิดปกติกูขึ้นลิฟต์ละไปแล้ว เร็ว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 
รอลามด้วยรอคุณลาม
อะไรวะอะไรวะ
เร็วเข้ามาแล้ว ใช่ปะเนี่ย
หูเกือบตายกัน
ใช่ปะเนี่ย
<laughs>
ขอละใช่เถอะ yes
อุ้ยถูกเพลงลอตเตอรี่ต้องถูกแล้วไหมอย่างงี้
โอเคผม
มันจะ
อุ้ย
เปิดเดี๋ยวนะ
มี
เวนไปจำสแกร์
จริงๆเราเข้ามาตั้งแต่นี้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ผีมาให้เห็นเป็นตัวขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับ คุณก็ต้องระวังตัวมากขึ้น 100% มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอ๋อมันเป็นตัวเดิม
อะไรครับอะไรครับ
อะไรวะน่ะ
มันเป็นตัวเดิมมันเป็นตัวเดิมที่ผ่านแล้วรีบหาสิปกติก็แล้วกู
คีผ่าน
มีคนใส่
ไม่เสียง
ถุงกระสอบวิ่งตามผมมาข้างหลังฮัลโหล
อ๋อเห็นรู้แล้ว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 
โอ้ยโอ้ชิบหายแล้ว โอ๊ยมีสิ่งผิดปกติ
ไม่มีสัตว์
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เอ้ย
ไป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 
กูไม่ขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูซ่อนก่อน
บุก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 เข้า
กูเข้าตู้ก่อนละ
กูซ่อนก่อน
ผมอยู่ในลิฟต์แล้ว
เฮ้ยมันยืนอยู่หน้าตู้
ชิบไก่แล้วชิบไก่แล้ว
มันพูดอะไรวะ
เฮ้ยมันยืนอยู่หน้าตู้
เออกูรู้ว่ามึงอยากสับหมูแต่ไม่ใช่วันนี้ ไปสับหมูไกลๆ ไปไกลๆกู
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรง
มัน
มัน
ประตูนะครับ
อยู่ตรงไหน
ยืนอยู่หน้าตู้มันยืนอยู่หน้าตู้หน้าตู้เลย
โอ้โหแล้วมีด
ตู้โอเคผมจะไปตรงนั้น
นี่สวยมาก คุณโฟกตามหาสิ่งปกติ
เออ นี่ผม
คุณโฟกตามหาสิ่งปกติเร็ว
สัมภาษณ์หน่อยครับ
คุณราม
สวัสดีครับคุณต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
คุณราม คุณรามคุณหรือผมจะเสียสละเอาผมเลือกการเสียสละ ไปละผมไม่เสียสละอะไรทั้งนั้นแหละ
เอา
เอ้า
มันเล็งคุณลามเว้ย
อ้าวเหี้ย
อะไรคุณรามเอ้ยชิบหายแล้วสวัสดีนะครับผมสอบคุงเหมือนจะแค้นคุณรามนะครับเนื่องจากคุณรามไปก่อกวนเขาหรือเปล่านะครับจังหวะนี้
เออ พี่
มีหนุ่มตามจีบก็ไม่บอกเนี่ย
เขาว่าโอ้มีหนุ่มตามจีบนะครับ
ผมแค่ เก็บเงิน20 บาทที่ตกได้แค่นั้นเองมันเป็นเงินใครไม่รู้ผมมันเป็นเงินพี่
ว่าไงเนาะนี่แกเก็บเงิน20 บาทของฉันไปอย่างนั้นเหรอ เอาคืนมา
ผมไม่รู้ผมเห็นมันหล่นนึกว่าไม่มีเจ้าของฮัลโหล
ผมมีแผนผมมีแผนคุณ
นี่
ผมรู้แผนแล้วคุณรามออกมาให้มันฆ่าเดี๋ยวผมชุบให้
เอาเดี๋ยวมันจะฆ่าเราด้วยนะครับคุณ
แผนดีครับเอาคุณก็ล่อเลยครับนี่คือแผนครับ
เอ้าทำไม
ผมต้องจุกเหรอเนี่ย
เฮ้ยผมโอ้โหออกไม่ได้ กดอะไรวะกด E
ชิป กด E เอา E ออกมา
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยรอดรอดรอด
เอามาตามมาแล้วมาตามมาแล้ว
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
เอามันไม่เห็นว่ะ
เอามันเปลี่ยนทางแล้วครับมันเปลี่ยนทาง
คน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นระยะมองเห็นมันสั้นครับ แต่น่าจะไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับ
อ๋อแล้ว ถุงกระสอบทรายบังหน้า
อยู่ไหน
ครับผม
น่าจะไม่มีสิ่งผิดปกติ
งั้นผมเข้าลิฟต์เลยนะ
เข้าลิฟต์เลยครับเข้าลิฟต์เลยครับไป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 เร็ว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  เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อน ปิด
เกือบโดนทิ้งแล้ว
ปิด ไอ้ลิฟต์ไอ้ลิฟต์นรกเออ โอ้โห ขอแค่อย่าเจอกระสือก็พอแค่นั้นเลย ตัวนั้นจุยาก
น่ากลัวนะครับกระสือเนี่ยอุ้ยชั้น
สี่
ชั้นสี่
สี่ คุณทายนี่เก่งมากเลยนะครับเดาถูกหวยมากเลยเนี่ย
ชั้นสี่แล้ว โอ้โหผมนี่โอ้ย
เฮ้ยตัวดำตัวดำ
เฮ้ยเฮ้ยมอง
อือ
เฮ้ยตัวดำจ้องมันจ้องมันจ้องมัน
ไว้มองไว้ มองไว้มองไว้ทุกคนมองไว้เฮ้ยเจ้าจุกเจี๊ยบประสาทเกินจึงของฉันไปสิ
จ้องมันจ้องมัน โอ้โห
มีสิ่งผิดปกติครับขึ้นลิฟต์ไปก่อนเลย
ผมติดพลังแล้วเนี่ย
ขึ้นลิฟต์ไปก่อนเร็วเร็วเร็วมีสิ่งปกติแล้วนะครับเร็ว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 
เขาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
กดกดกด
โอเคครับโอเคครับ
นี่คือตัวตนที่เลยครับ
เมื่อกี้มันมีคันโยกสีแดงๆมันนี่มันเงื้อมขึ้นมาปกติมันจะไม่เงื้อม
อือหือ แล้วมันแง้มเป็นไงครับ
อ๋อมันแง้มเหมือนโอ๊ยถือปกติครับเดี๋ยวลิฟต์ครับ
ท่อโอ้โห
ท่อ
ไม่ต้องออกเลย
ไอ้ลิฟต์นรกมึงปิดสิวะ
เฮ้ยมีเสียงอยู่ซ้ายมือ
อันนี้คือมาไกลมาไกลมากเลยผมไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่ครับ
ที่มีเสียงอยู่ซ้ายมือเสียงอะไรครับเนี่ย
ตอนนั้นนี่คุณโฟกกับผมนี่เล่นกันมั่วตุ้ยตงเหลงมากเลย
วนกันอยู่ชั้นห้า
วนกันอยู่ชั้น 5กับชั้น 8
อ้าว
<laughs> แม่งเอ้ยไม่น่าพูดเลย
อ้าว
เฮ้ยผีกระสือ
แสดงว่าชั้นสามมันถูกแล้วไอ้ท่อนั้นน่ะเฮ้ยมีผู้หญิงอยู่ขวามือ
<laughs> แหว
อันนี้
มีสิ่งผิดปกติ
เออมันเป็นนักล่าครับไม่นับครับ
หรือว่ามัน
มีสิ่งผิดปกติเอาชิบหายแล้วกูเหนื่อยกูเข้าตู้กันละ
เอาไม่นับ
ไงเขาตู้อย่างนั้นเหรอ
มันจะมา
ยำ
เอา
กู
อะไรครับเนี่ย
ตายกูโดน
เข้าตู้กูยังตายไอ้ห่าไอ้ห่าเฮ้ยกูเข้าตู้กูยังตายเหรอวะเนี่ยไอ้ชิบหายเอ้ย
ใครตาย
ทุกคนผมอยู่ทางตู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ชุบเดี๋ยวชุบ เดี๋ยวชุบ
คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมขอโทษที่ผมมาได้แค่นี้โอ้เชียด
ชุบไงวะ เฮ้ยมันมาข้างหลังมันมาข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เช็ดโอ้ลาก่อนโอ้ลาก่อนอีกนิดเดียวโอ้ลาก่อน ลาก่อนทุกคน เอ้า นี่เรายังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย นี่เรายังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ชุบยังไงวะ
กด E ครับกด E กด
ชุบไงอ่ะ
E มันมาด้านหลังแล้ว มันมาแล้วมันกลับมาทางขวานี่
อยู่ข้างหลัง
ตามมาแล้วตามมาแล้วด้านหลังด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังผมตายแล้วทุกคนผมตายแล้ว อยู่ด้านหลังมันลอยไปทางนู้นแล้วมันลอยไปทางซ้ายแล้วซ้ายห้องเชือดแล้ว
แล้วเรา ไม่ผมไม่ได้ดูฉาก
รีบตามหาสิ่งปกติด่วนเลยครับ แล้วท่าตายนี่ <laughs> อันนี้อนาจใจท่าตายตัวเองจริงเลย ท่าตายสะพานโค้ง
ผมเชื่อ
เลยจะเชื่อ
ผมเชื่อ
มีสิ่งผิดปกติครับกดไปเลย
กดอะไรอ่ะ
เอ้า คุณโฟกคุณทำอะไร ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่าเนี่ย
โห เห็นเป็นตัวขนาดนี้ ถูกวะถูก
ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่า ฮัลโหล คุณราม ฮัลโหลราม
เวน เออ
ได้ยินแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ยิน
โอ้โหแต่ว่าคนตายคุยกับคนเป็นไม่ได้
ว่า
<laughs> อะไรวะรามมึงวิ่งไปให้เขาฆ่าทำไมเนี่ยทำไมไม่ขึ้นลิฟต์กันกูเป็นผีกูอุตส่าห์ตะโกนบอก มันเป็นสิ่งปกติขึ้นลิฟต์สิวะ
กูจะไปเช็คยังไงเนี่ยกูยังไม่ได้เช็คตรงที่ผีมันนั่งอยู่เฮ้ยประตูเปิด ประตูเปิดผีเดินออกมาอันนี้นี่ปกติปะ ไอ้ผีที่มีผ้าคลุมบนหัวเนี่ย
ไม่ผิดสิ่งผิดปกติ
มันนับยังไงว่า เป็นปกติหรือไม่ปกติ
ก็ต้องเจอทันเจอให้ทันแล้วก็แบบ
โอ้ยโดนฆ่าหมกลิฟต์
น้องสาวครับ
<laughs> ตัวนี้ครับนี่คือ
ไม่ทราบว่า ที่บ้านเนี่ย
สารคดี ชายหญิง
มีตุ๊กตาหมีไปกอดเล่นยังครับ
กำลังจะเปิ ดห้องนะครับในหน้าห้องแห่งนี้
ไม่มีค่ะ
แหม่ถูกเพลงเลยอากาศหนาวกันตอนนี้เนี่ยหน้าหนาวก็กำลังมาสงสัยต้องความอบอุ่นจากร่างกายผมสนใจไหมครับ
ผมเจอ
ไม่สนค่ะมีผัวแล้ว
เจอตัวต้องจ้องเจอตัวต้องจ้อง
ตัวดำ
เอามาครับจ้องช่วยกันจ้องช่วยกันทุกคนเฮ้ย
ตัวดำ
อืม
รับพลังแห่งการจ้องพวกเราไป
อืม
เออเออ
ต้องจ้องหลายๆคนครับเพื่อไม่ให้มันถอยออกไป ถอยออกไปเสื้อ
เอาเลยเขินอาย
จงเขินอายสีเจ้าเถิง
ข้าแด่พระบุญและพระจิต ข้าขอสั่งเจ้า
จง
จงออกจากแมปนี้ไปซะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตหายไปแล้ว จังหวะนี้แหละรีบหาเนอะรีบหาสิ่งปกติเร็วก่อนมันจะโผล่มาอีก มันทะลุกำแพงได้นะตัวนี้ทุกคน
มันปกติหรือเปล่าวะ เหมือนไม่เห็นมีอะไรแตกต่างจากเดิมนะผมไม่ชัวร์ว่ะ
ทีวีเสียงอะไรครับ
เสียงตัวมันครับ
ทีวีก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะ
เกาะกลุ่มกันไว้ครับทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้ เฮ้ยมาแล้ว
Stick together
มันอยู่หลังกำแพงตัวนี้มันอยู่หลังกำแพงนี้
ไหน ใครพูดวะ
ตัวเอง นี่มาแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เจอพลังการจ้อง เฮ้ย
The power of the God I command you to go back where you from.
เราร่วมมือกัน ใช่ พวกเราร่วมมือกันก็ไม่มีสิ่งไหนที่น่ากลัว
ใช่ครับ power friendship
เฮ้ยมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว
ผมว่าปกติว่ะผมว่าไม่มีว่ะ
ไม่มีสิ่งปกติผมว่าไปเลย ไป คืนนี้ครับทุกคน
ใช่ไหมไม่มี
เฮ้อแกทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก พวกเราคือสาวน้อย Powerpuff Girl ยังไงล่ะ
น่าจะเอาเสียงไปพากย์เถื่อนอุ๊ยชนะถูกเพลงเลย
อุ๊ยอย่าเพิ่งเดินออกไปทุกคน
เฮ้ย
เวนเอ้ย เวนเอ้ย ผมยิงผมจะตาย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูออกก่อน
รอก่อน
อย่างน้อยการเสียสละก็ทำให้ข้านั้นพาเพื่อนๆรอดออกจากนี้ได้
โอ้ยไอ้เจ็ดเค ผีเด็กตามมาด้วย
เออ เออเพื่อน ฉันล้มในลิฟต์
เฮ้ยคราวนี้ก็มี
Help me please โอ้มันไม่ใช่มันไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน
Help me please
คุณโฟกโอ้ยแป๊บนึงมันมาแล้วคุณโฟก
พลัง อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับ
ใจเย็นไว้นิ่งๆใจกระแรงเข้าไว้
ความรับผิดชอบที่ใหญ่ไม่ยิ่ง
ก็ซิล่าก็ซิล่าก็ซิล่า
ต่างคนต่างพูดอะไรเนี่ยอุ๊ยขอบคุณมากครับ
อย่าเพิ่งเอาคุณโฟกวิ่งวิ่งวิ่ง
เฉียเอ้ยเฉียเอ้ยเฉียเบอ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 
โอเค เราหาสิ่งผิดปกติกัน
ไม่มีผมว่าไม่มีรอบนี้
เฮ้ยมันมา มันมาโอ้ยขากู
ทางไหนครับทางไหน
ขากูวิ่งไม่ได้ ขากูวิ่งไม่ได้
ไปเลยครับไปเลยวิ่งไป
วิ่งอยู่ครับ
<laughs> วิ่งไปแล้ว
กูวิ่งอยู่ครับ มันไม่เจอไม่เจอ หาเร็วหา
ฝากลูกเมียผมด้วย
ผมว่าไม่มีว่ะผมไม่เห็นว่ะไม่มีไม่มีเข้ามาเลย
เอ้ยเร็วเข้ามาเร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบเร็วเร็วคุณฟอกคุณฟอกเร็วเร็วสิเร็วสิ
ไปเลยไม่มีไม่มี
ปิดปิดปิด
เร็วสิ ไปสิว่าไอ้ลิฟเป็น
อุ้ย เอ้ยรอดว่ะ
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ฮ่า
ลุ้นจนผมแทบร่วง
โอ้โห
แจ๋วเว้ย
สี่
ยังถูกได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยประตูเปิดโอ้
ชิบหายแล้วหนีหนี
เฮ้ย
โหไอ้หมอ
หนีตัวมี่ตัวมี่
ชิบหายแล้ววิ่ง
ก่อน
ตัวมี่หนี
ครับวิ่งครับวิ่งอันนี้วิ่งครับวิ่งวิ่ง
โอเคครับ
เฮ้ยนี่ปกติปะเนี่ยทำไมตรงนี้มันสีดำอ่ะ
เฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติผิดปกติผิดปกติ
เลือดเลือดเลือดไม่ปกติเลือด
เฮ้ยอย่าวิ่งไปทาง เดี๋ยวทุกคนอย่าวิ่งมาทางนู้น
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ชิบหายแล้วผมอยู่ในลิฟต์แล้ว จะโดนสังหารหมู่ไหมเนี่ย
แล้วเข้า กดลิฟต์
กดเลยกดเลย
ลุ้นชิบหายเลยทำไมรอบนี้ลุ้นจังวะ
โอ้
โอเคชั้นต่อไปชั้น3แต่แดนท่อกูไม่เชื่อมึงไอ้ท่
ฮะ ปกติ
อเวน
จริง
มึงหลอกกูไอ้ระยำจำ
เฮ้ยมีตัวนั่ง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 อยู่ข้างทีวีตัวนั่งอ่ะ
เฮ้ยตัวนั่งไหน โอ้ยใช่ใช่ Xenomorph เข้าเลยครับเข้า
มันปกติเหรอครับผิดปกติเหรอ
มันเป็นสิ่งผิดปกติครับไอ Xenomorph ตัวเนี้ย เพราะมันจะมีตัวมาไล่ด้วยแล้วก็จะมี Xenomorph มานั่งนิ่งๆครับนั่นคือ สิ่งผิดปกติ
อ๋อครับ
เป็นไงครับผมโคตรเก่งเลย
อ้าว
จริง
เนี่ย
เจ๋งจริงเจ๋งเจ๋งเลย
เราหน้าตา
เฮ้ยผู้หญิง
อุ้ยรอดว่ะ
สี่ครับทุกคน
สี่
สี่ครับ ได้มาสี่คนแต่เรามีสามคน
ขอแค่ไม่เจอ อีกระสือนั่นกูก็ดีใจแล้ว
ไม่เจอตัวมีดก็พอครับ
ไม่เจอตัวมีดกับอีกระสืออะดีสุดแล้ว เวรกรรม ต้องใช้คำหยาบเลยนะครับเพราะว่าผมเริ่มจริงจัง gaming นะ เราต้องพยายามออกจากที่นี่
เกมผีมันแสดงความเป็นตัวตนเราออกมา
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย Xenomorph
หุยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Xenomorph
ไอ้เหี้ยมันไล่กู อย่าไปอยู่กู
ไม่ไปแล้ว
ใครตาย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
กูไปแล้ว
เอาชิบหายแล้วกูจะดำมัน เฮ้ยชิบหายแล้วกูจะชิบหายไม่ได้คนไม่ได้
ใครตายตรงไหนวะ
ตายในลิฟต์ตายในลิฟต์ไปช่วยหน่อย มันอยู่ตรงทีวีมันอยู่ตรงทีวี ชุบเลยชุบเลยมันอยู่ตรงทีวีอยู่ตรงทีวีมันอยู่ตรงทีวี
คุณไม่เป็นไร คุณไม่เป็นไร นี่คุณ
หมอครับ
ประจำเดือนออกอ่ะ
Xenomorph มันอยู่ที่ตรงทีวีทุกคน
ไม่ทราบว่าหมอรู้สึกเวียนหัวพูดไม่รู้เรื่องไหมครับ
หมอก็ปกติดีเนาะ
ผมว่าไม่ถึงเบอร์ครับเบอร์โทร
อ่ะ
อ้าวแล้วก็ฟื้นขึ้นมาฟื้นเลยกดได้เบอร์หมอ
ไม่มีสิ่งผิดปกติครับ
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนทาย
ผมหาทั่วแล้วมันอยู่ตรงทีวีครับ
มีครับ
เอ้า
อ้าว
ไฟครับหลอดไฟที่หายไปครับ
คนนี้ก็พูดช้า เหลือเกิน ทุกรอบเลยนะเนี่ย
ไม่ครับ มันจะขึ้นมาตอนเรากดผิดครับ
อ๋อ ชิบหายแล้ว stamina หมด
หลอดไฟอยู่ครบ
นะกดเลย ปั๊บ รอด นี่เหลือเรากันแค่2คนเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โหชั้นสาม
3
เอาจริงเหรอเนี่ย
ฝั่งนี้ไม่มีเสียงตัวอะไร
ฝั่งนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
ระวังตัวอยู่มุมนะ
กำลังดู
เฮ้ยมันเปิดประตูไอ้เหี้ยนั่นออกมาแน่นอน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
มา เดี๋ยวเราเดินเช็คฝั่งนี้ก่อน
ถ้ามีคนเปิดประตูอ่ะแต่กูไม่เห็นใครออกมา เฮ้ยมันมาแล้วมันออกมาแล้ว มันมาฝั่งไหน
เฮ้ยมาฝั่งห้องครัว
ฟังเสียงฟังเสียงเก็บแรงไว้วิ่งเก็บแรงไว้วิ่ง
ฝั่งห้องครัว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 กูวิ่งละมันอยู่แล้ว มันตามมาแล้วมันตามหลังมึงมาแล้ววิ่งก่อน
มันอยู่ตรงไหนนะ ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว stamina หมด
ชิบหายแล้ว น่าชิบหายแล้ว
เฮ้ยไม่ได้กลับ
ไปแล้ว
มาคนละฝั่ง
อย่าไปยุ่งกับฉัน มันมาข้างหน้ามันมาข้างหน้า
เดี๋ยวดูก่อนกูดูอยู่
มาข้างหน้า
เฮ้ยมันมาทางไหน
ไอ้เหี้ย ไม่รู้อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่น่ามีอะไรดูจากที่ดูแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เร็วเลย เอาเร็ว เร็วไอ้ชิบหายเลยขอโทษเพื่อน
อย่าเพิ่ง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  ไล่กูมันไล่กู
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ว้า